ตอน 5 โมงแลงอยู่ไทยจ้า ตอนนี้กะฝนตกหัวจังเซาเนาะจ้ะพี่น้อง ตกแต่มื้อคืนนี่แหม อันได้ยินว่าพายุเข้า 5 มื้อ 5 คืนก็จักสิเซาบ่เซาจ้า ออกไปทางใดบ่ได้จ้ะพี่น้อง ออกไปทางใดบ่ได้เลยมื้อนี้ เดี๋ยวยายโสสิย่างออกไปเบิ่งหน้าบ้าน ไปเบิ่งดอกไม้ คือจั่งงามแท้ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ซั่นเด้ บ่ทันได้ออกเปิดฮอดประตูอยู่นี่ 5 โมงแลงแล้ว ไปไสบ่ได้จ้ะ บ่เปิดฮอดประตูจ้ะมื้อนี้ ไม่เปิดประตู ฝนตกรินแซงแซะแซงแซะ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนูเสียงอันนั้นจ้ะ เสียงงัวเสียงอันไก่เสียงหมา <laughs> เบิ่งข้างบ้านก็จื้นจื้นพี่น้อง ข้างบ้านก็จื้น ข้างบ้านก็จื้น เฮียจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นั่งอยู่มุมนี้เนาะจ้ะ จั่งค่อยได้เห็นหนทางไปนำกันเนาะ อากาศไปนำกันจ้ะ บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง ย่างอัน มานั่งกินอันอีหยังก็ล่ะ บัวหิมะ บัวหิมะซื้อมาแต่ภูทับเบิกพุ้นล่ะจ้ะ เมียแอ้แลก็ยังว่าอัน นั่งรถเบิดมื้อเบิดเว็น เมียแอ้แลพี่น้อง ซั่วสิมาฮอด อันซื้อบัวหิมะมาถุงละ 10 โลน่ะแหม โอ้ ถุงละ 7 กิโล 7 กิโล 100 พี่น้อง หวานหวานกรอบดีดีก็ยังว่า มาก็เลยเอามาแบ่งกันกับแม่ดองจ้ะ แซ่บกรอบจ้ะพี่น้อง กรอบแฮง ก็สิมีอันหนึ่งมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนั้นบัดไป ยายโสบัดไปในเมืองกับลูกจั่งซี้นะ ก็เลยผ่านไปบ้านหมู่ หมู่รุ่นน้อง ก็บ่ได้พ้อเพิ่นหลายปีแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยผ่านไป ก็เลย โอ้ย จั่งใดก็สิผ่านทางบ้านเพิ่นแล้ว ก็เลยคิดพ้อ ก็เลยไปแวะทักทายถามข่าวเพิ่นก่อนนะ ซั้นดอกว่า เจ้าของมาแต่เมืองนอกเมืองนา จั่งใดก็ บาดนี้ไปพ้อบัดหมู่รุ่นน้องบัดนอนหลับเนาะ หมู่เพิ่นบัดนอนหลับจั่งซี้นะ เพิ่นไปตลาดยามคืนมันต่อไป บาดนี้มีแต่แม่เพิ่นอยู่กับพี่น้องเพิ่นอยู่ พี่น้องไทบ้านเฮาบัดนั่งจุ่มกันเนาะ ยามมื้อเช้าแม่นบ่ บาดนี้พอยายโสลงรถไป คำแรกรู้บ่ว่าเพิ่นถามว่าจั่งใด โอ้ย มาแต่เมืองนอกเมืองนา ไสแนวมาฝากว่าซั่นเด้ ไสขนมมากิน ไสแนวมาฝากว่าซั่นว่าหั่นน่ะ ก็เลยว่า โอ้ย อีแม่บ่ได้เอา ยายโสก็ยกมือสวัสดีเพิ่นอยู่ดอกจ้า ว่าเป็นจั่งใด อีแม่อยู่ดีมีแฮงบ่ ซั่นดอกว่าเนาะ หาก่อนเด้อ มื้อใหม่ก่อน ซั่นดอก อันว่าเนาะ มื้อใหม่ก่อนจั่งค่อยอัน มื้อนี้ก็อัน ผ่านมาทางนี้ก็เลยมาแวะ ซั่นดอกว่าหั่นนะ มื้อใหม่ก่อนอีแม่ว่าซั่น ก็เลยบ่ได้ซื้อหยังมา ก็เลยว่าจั่งซี้ ยายโสก็ได้เนาะ ของมาแต่เมืองนอกบ่มีติ อัน บ่มีขนมก็เอาเงินมาให้ก็ได้ดอก สิไปซื้อกินเอาดอก ว่าซั่นว่าหั่นนะ ยายโสก็บ่มีแนวสิเว้าจ้ะพี่น้อง เป็นหยังคือจั่งบ่ถามข่าวว่าเป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงบ่ อยู่เมืองนอกเมืองนาเป็นตาอยู่บ่ บ้านเพิ่นคือบ้านเฮาบ่ จั่งซี้ ก็อยากมาระบายจักหน่อยพี่น้อง อยากมาระบายจักหน่อย อยากมาเว้าสู่ฟังจักหน่อยเนาะ <laughs> ยายโสก็ดี เป็นจั่งใดหนาวบ่ แนวเพิ่น แนวกินเพิ่นมีกินบ่ แนวกินอันแนวอยากหั้นน่ะมีบ่ คือบ้านเฮาบ่ เพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใด คือบ่ถามว่าจั่งซี้แหน่ ซั้นดอกว่า ลงรถไปแล้วว่าไสของฝากแล้วว่าซั้น นี่ล่ะมันเฮ็ดให้เฮาเบื่อหน่าย บ่อยากไป บ่อยากไปพ้อผู้นั้นผู้นี้พี่น้อง อันผู้เพิ่นดีก็ดีอยู่ดอกจ้ะ พี่น้องเจ้าของแท้ๆ บ่เป็นหยังเด้ คันเฮาบ่ไปหาก็ว่าเฮาท่าใหญ่ คันเฮาไปหานั่น ความจริงใจนั่นคือจั่ง คันเฮาไปหา คันเฮาได้ยินคำแบบนี้แล้ว เฮาก็ มันเสียความรู้สึกพี่น้อง เสียความรู้สึกเนาะ ก็เถอะ คันถามว่าจั่งซี้แม่นบ่ เมียฝรั่งน่ะเขาบ่ขี้ถี่ดอก เขาบ่แพงดอกพี่น้อง คันเขาหาเขาเป็นนั่นน่ะ เฮามาเมืองไทยนี่ เฮามาพร้อมสิใช้เงินอยู่แล้วแม่นบ่ เฮามาพร้อมสิซื้อสิใช้เงินอยู่แล้ว เฮาขอดเงินมาแต่เมืองนอก เฮาเตรียมสิมาใช้อยู่แล้ว สิมาใช้อยู่เมืองไทยอยู่แล้ว เขาบ่ขี้ถี่ดอก คันเขาหาเขาเป็นน่ะพี่น้อง อันให้เว้าซะพี่น้อง แม่นบ่ อัน บักหุ่งบักหอยมีกินบ่ หน่อไม้หน่อไหล หรือว่าบักหอยปลาซิว ปลาขี้เดิด ปลาอิหยังมีกินบ่ จั่งซี้นี่ บ่มีบ่ อันของอยู่ฮั้วอยู่สวนแม่นี่ จักว่าหมากไม้หมากอันนั้นอันนี้มีอยู่นี่ สิเอาบ่ สิเอาไปกินบ่ จั่งซี้ เว้าส่ำนี้พี่น้อง เว้าส่ำนี้ บ่ต้องเว้าหลาย แล้วก็บ่ต้องลงทุนกับเมียฝรั่งดอกเด้ ได้ใจไปเลยจ้ะ ได้ใจไปหมดเลย มีเท่าใดก็ซื้อเลี้ยงจ้ะพี่น้อง เขาบ่ได้ขี้ถี่ เขาบ่ได้แพงดอก คันเขาหาเขาเป็นแม่นบ่ คันเขาหาเขาเป็น ยายโสไปหาสองสามคนนี่ก็มีคือกันหมดจ้ะพี่น้อง ปีมางวดก่อนนี่คือกันหมดเลย คล้ายๆ กันเลยจ้ะ ถามหาของฝากก็ถาม โอ้ย บ่อยากพากย์พี่น้อง บ่ อยู่เมืองนอกเป็นจั่งใด มีแนวอยากแนวกินคือบ้านเฮาบ่ บ้านเพิ่นบ้านเมืองเพิ่นเป็นจั่งใด ก็ถามว่าจั่งซี้ก็มีแฮงใจดอก ก็ถามว่าเป็นจั่งซี้ก็มีแฮงใจดอก อันมันบ่แพงดอก ว่าพื้นแพงน่ะมันบ่แพงดอก หน้าโพโล ก็ว่าโพโลเพเลมา ก็สิถามหาแต่ของฝาก ถามหาแต่เงินไปซื้อขนมจั่งซี้แหม บ่เป็นห่วงเป็นใยกันเลยนี่แหม ก็เลยเฮ็ดให้เฮาไปหาหมู่นี่ เฮาจนคิดว่านี่ หมู่นี่มีความจริงใจกับเฮาบ่ที่เฮาไปหานั่น จนว่าเฮาคิด จนว่า มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเป็นบ่อยากไปทางใดจ้ะ บ่อยากไปทางใด เป็นย้านๆ ไปหา ไปพ้อหมู่พ้อพวก มีแต่อีหลอบเดียวกันหมดจ้ะพี่น้อง อยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ อยู่ผู้เดียว อยู่แบบสำบายใจ อยากไปทางใดก็ไป อยากไปหาพี่หาน้องก็ไปกับพี่กับน้องเฮา ไปหาลูกหาหลานเฮา สำบายใจกว่าพี่น้อง โสบ่รู้ว่ามาดามท่านใดเป็นคือกันบ่ ที่มาเมืองไทยเนี่ยเป็นคือกันบ่จ้ะ <laughs> เป็นคือกันบ่ อันนี้เจอมากับตัวเอง แล้วก็นี่แหละจ้ะ เป็นประมาณนี้แหละ เจอมากับตัวเองจ้ะ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้อง เจอมากับตัวเองก็เลยมาเว้าสู่ฟัง ก็มันบ่แพงดอกเงิน แต่ว่ามันเสียความรู้สึกแม่นบ่ เสียความรู้สึกพี่น้อง เฮาไปหากันนี่ เฮาคิดฮอดคิดถึงกัน เรื่องกินเรื่องอยากนั่น มันจั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เรื่องเงินเรื่องคำมันจั่งค่อยว่าอีกทีหนึ่ง บ่ถามคำอื่นจ้ะ ลงรถไปนี่ก็ พอลงรถไปถามคำนี้คำ พอลงรถไปก็ถามหาของฝากโลด มันก็บ่ไหวเนาะพี่น้องว่าบ่ มันบ่ไหว มันบ่ไหวจ้ะ ให้จ่มให้เว้าสู่ฟังซะเถาะจ้า บาดทีนี้ <laughs> ยายโสก็เลย ยายโสก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ จ้ะ บ่ได้ปรุงแต่งอิหยังจ้ะ อยู่แบบใดกินแบบใดก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ อยู่เมืองนอกก็บ่แม่นว่าสิไปโก้ไปหรูจ้ะ ก็ไปเก็บเห็ดขายจ้ะ ไปเก็บเห็ดขาย ไปอันอิหยังก็ล่ะ ไปเฮ็ดงาน ไปทำงาน ไปเก็บเห็ดขายจ้ะ อยู่เมืองนอกก็ได้ อยู่เมืองไทยเฮาบ่ต้องมาปรุงแต่งเจ้าของดอก เวลามาเมืองไทยน่ะ เฮาอยากเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดจ้ะพี่น้อง อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด เฮ็ดแบบแนวใดที่เฮาสำบายใจคือเฮาเฮ็ดเลยจ้ะ อยากกินแจ่วกินปลาแดก เฮาก็เฮ็ดกินไป ซื้อกินไป เฮาบ่จำเป็นต้องสิมาเมืองไทยแล้วมาเป็นมาดามแต่งตัวหรู แต่งตัวหรูต้องให้คนมองผู้ว่าเมียฝรั่ง ควงฝรั่งมา บ่ต้องมาปรุงแต่งพี่น้อง คือว่ายายโสนี่อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเลยจ้ะพี่น้อง แต่งตัวแบบบ้านๆ ไปแบบบ้านๆ ไปแบบสไตล์บ้านๆ จ้ะ อยากไปหาหน่อไม้ก็ไป อยากไปหาสวนฮวกก็ไปจ้ะ บ่ต้องว่าสิมาอันนั้นอันนี้ ยายโสก็เลยว่า โอ้ย คนเฮานี่เนาะ ก็จะแม่น คันเห็นเฮาย่างไปกับฝรั่งกับอันนั้นก็คือสิว่าเฮาเงินเฟ้อเงินหยัง ก็คือจั่งสิว่าเฮาจ่ายฟะฟะจั่งซี้นะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไทบ้านเฮาแบบว่า นี่ล่ะ ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง กับเมียฝรั่ง กับการใช้ชีวิตอยู่ เอาละจ้า ก็มาจ่มสู่ฟังนิดๆ หน่อยๆ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณที่ผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อ
난.